สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำดินปลูกต้นไม้กันนะคะ อันนี้เป็นสูตรดินสำหรับบอนสีโดยเฉพาะเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าส่วนผสมที่เราใช้ในนี้มีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นดิน บ้านๆเราธรรมดาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินที่เอามาจากทุ่งนานะคะ มันจะมีฟางข้าวปนๆมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดินใบมะขามนะคะเพื่อนๆ ดูสีเขานะคะ นี่จะเป็นการหมัก เป็นดินที่เกิดจากการหมักหมมของใบมะขามเป็นเวลานานๆนะคะ ดูสีเขานะคะ สีดำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือดินใบก้ามปูนะคะ อันนี้เป็นดินใบก้ามปู อันนี้จะเป็นขี้วัวนะคะเพื่อนๆ นี่ขี้วัว ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดินที่เราหมักไว้แล้วนะคะ อันนี้เราหมักตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะเพื่อนๆ 4 กรกฎาคม 64 นะคะ อันนี้จะประกอบไปด้วย ปุ๋ยที่เราได้จากการทำเห็ดฟางนะคะ แล้วก็จะมีฟางข้าว มีข้าวโพด แล้วก็จะมีใบไผ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรพิเศษจากทางร้านเราเลยนะคะ ที่เราทำขึ้นมานะคะ ส่วนผสมที่เราใช้นะคะ เราก็จะใช้ดินธรรมดา 1 ส่วน ดินใบมะขาม 1 ส่วน แล้วก็ดินใบก้ามปู 1 ส่วน แล้วก็นี่นะคะขี้วัว 1 ส่วน แล้วก็อันนี้อีก 1 ส่วนนะคะเพื่อนๆ ดินสูตรพิเศษของเรา 1 ส่วน เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้หน้าตาดินเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกค้าออเดอร์มา 1 กระสอบนะคะ นี่เราทำส่งลูกค้า ทางร้านเราจะไม่ใช้แกลบดำแล้วก็ไม่ใช้ขุยมะพร้าวเลยนะคะ ดินทุกอย่างที่เราใช้นะคะเพื่อนๆเราจะต้องเอามาร่อนให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีวัตถุดิบอยู่เพื่อนๆก็สามารถเอามาลองทำได้นะคะ อันนี้บอนสวยนะคะเพื่อนๆ บอนเราจะสีสวยมากเลย ต้นโตไวแข็งแรงนะคะ สูตรดินสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆมีวัสดุอุปกรณ์อยู่เพื่อนๆก็สามารถเอามาลองทำได้นะคะ